สวัสดีพี่น้องผู้ติดตามฮานอยสู่คู่สู่คน เป็นจังไดน้อ มื้อวานนี่ฮานอยได้เข้าสองรูดพี่น้อง บ่เข้าหลายพี่น้องเด้อ เข้าอยู่สองรูด ก็เลยบ่มีใบปกหน้าดอกพี่น้องบ่มีใบที่ผ่านมาเพราะว่าจักลงที่ไม่ใส่ลืมข้าว ไปลงที่ไม่ใส่ก็บ่จักดอกเดี๋ยวนี้ก็เลย เอาตั้งแต่ต้นขวมันมาก็จำได้อยู่ว่า ฮานอยอันแรก ของเฉพาะกิจ เขารูดด้วยพี่น้องเขารูด06เขารูด06กาชาดหลุดพี่น้อง กาชาดกาลุด ไอ พิเศษ พิเศษกะลุด ปกติกะลุดพี่น้อง มาเขาอยู่ VIP 85เนาะเขาหลุด85พี่น้อง อาบัดนี้มาเบิ่งของ วันที่13เลยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าลายใหญ่ห่าง13ฮานอยเฉพาะกิจจับคู่90 90 19 19อย่าเข้ามาเล่นอย่าเข้ามานั่นแมว70 70วิ่ง เอ้าเขามาเล่นผมอยู่ กาเล่นอยู่ผมวิ่ง วิ่ง90 90วันนี้แมวน้อยทำงานเลยเด้อพี่น้องเด้อ วิ่ง90 90วิ่ง คม90ล่อง19คู่วิ่งเด่นเก้าล่อง0แมวน้อยทำงานแล้วพี่น้อง นี่ละแม่นี่ละแม่ อย่ากวนตาอย่ากวนตาเนี่ยจังซี่ดิ กาชาด กาชาดจับคู่ 12 12 12แล้วก็ 12 41 41 67 67วิ่ง 12วิ่ง 12วิ่ง วิ่ง12กลม12ล่อง41 46 67ผู้วิ่งเด่น1ล่อง2พิเศษ พิเศษ จับคู่12คือกันพี่น้องเข้าตัวเดียวกันเลย12 43 43 6 6 7 43 43 5 6 5 6วิ่ง วิ่ง 1 2 1 2 ร่อง 1 2 กลม วิ่ง 1 2 กลม 1 2 ร่อง 3 4 3 5 6 เด่น 2 กูวิ่งเด่น 2 ร่อง 1 ยังมาเล่นน้ำคักเลยแม่เลยนะเอ้ยแม่หน่อยเนี่ย ไปเล่นอันนั้นก็รักก็รักเรื่อง เล่นปากกาเด้อ ปกติ จับคู่ 5 6 5 6 0 8 0 8 7 6 วิ่ง 5 6 วิ่ง 5 6 กลม 5 6 เอาบังเลขเพิ่นละละ ล่อง 0 8 7 6 คู่วิ่งเด่น 6 ร่อง 5 เล่าไอ้ VIP พี่จับคู่ 8 9 90 59 วิ่ง 89 วิ่ง 89 วิ่ง กลม 89 ร่อง 90 ร่อง 59 คู่วิ่งเด่น 9 ร่อง 8 สิงก็ไปสิง ไปกวนแมว ไม่ไปกวนแมวลูกอ่อน สิงก็ไปเร็ว เอาพี่น้อง ลาวไอ้ฮานอย วันที่ 13 มิถุนายน 2567 พี่น้อง เฉพาะกิจก็จับคู่วันที่ 13 เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ละ เฉพาะกิจก็จับคู่ 90 19 70 แมวกวนพี่น้อง เด่นวิ่ง 90 กบเด่น 90 ร่อง 19 70 คู่วิ่งเด่น 9 ร่อง 0 กาชาด 12 กาชาด 12 12 41 67 วิ่ง 12 กบเด่น 12 ร่อง 41 ร่อง 67 คู่เด่น คู่วิ่งเด่น 1 ร่อง 2 พิเศษ 12 43 56 วิ่ง 12 กบเด่น 12 ร่อง 43 56 คู่วิ่งเด่น 2 ร่อง 1 ปกติ 56 08 67 วิ่ง 56 กบเด่น 56 ร่อง 08 67 คู่วิ่งเด่น 6 ร่อง 5 VIP บังบ่พี่น้อง แมวน้อยสองตัว VIP 89 90 59 วิ่ง 89 กบเด่น 89 ร่อง 90 ร่อง 59 คู่เด่น เด่น 9 ร่อง 8 เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อ แมวก็มาหยอกกันอยู่เนาะพี่น้องเนาะ บ่รำคาญมันดอก เลี้ยงเขามาแล้ว เขาก็จับเลขให้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ จับลาวเขาให้จับ จับให้จับตาลาว อันนี้ก็ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้โชคดีโชคดีกันทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าเจ็บอย่าจน พ้อกันใหม่สุดต่อไป สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดี